นะยกไว้สูงๆไกลๆผู้ บริสุทธิ์ พระพุทธเจ้ามีจริงแน่นอนครับเอาไว้สูงโอเคนะนั่นยกเอาไว้ ตอนนี้นอกกรอบนะอย่ามาปนกันนะที่นี้นะครับ เอาเรื่องราวมนุษย์กัน ทีนี้ลุงขออนุญาตโยกมาทางพุทธศาสตร์ทีหนึ่ง ดูซิพุทธศาสตร์จะว่าไง นะ พุทธศาสตร์ก็บอกแล้วว่า โลกนี้เกิดได้ยังไง พระพุทธเจ้าไม่ตอบณวันนั้น แต่ณวันนี้ ถามว่าลุงหงอกคือใคร คำตอบ สุดท้ายจะต่อรองนะ ต่อรองไม่จบนะเอา หนึ่ง ลูกชาวนาเต็มขั้นผู้มีแต่กระบ้านหัวใจ เกิดที่ไหนไม่เกิดเกิดกลางทุ่งนา ตำบลดอนจิกอำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานี เกิดที่ไหนไม่เกิดเกิดกลางทุ่งนาขณะแม่กำลังดำนาอยู่แอะ หัวซุกที่โคลนเลยพี่เอ๋ย ชุบเลย นะดินน้ำลมไฟ ต่อเป็นเนื้อหนึ่งเดียวกันเลยครับ จากห้วงแห่งจักรวาล ภายในมดลูกของแม่ หัวทิ่มขี้โคลนชั่วเลย โดยมีสายสะดือเป็นตัวยืดโยงอยู่ นี่แหละคือลุงหงอก ในการเกิดนะครับยังไม่พอสองคือศิษย์พระตถาคตผู้ อยู่หางแถวรู้เลยจึงมาเล่าให้ฟัง ฟังแล้วเป็นไงบ้างครับ อบอุ่นใจตื้นตันใจ นะเรียกว่าหัวใจดอก นะ ค่อยๆสดับเดี๋ยวหัวใจดอกซะก่อน ใจดอกทางอากาศไม่ได้เลยพี่เดี๋ยวรถหวอมานะ เอาละโยกมาทางพุทธศาสตร์ นั่นแหละก็คือ การเกิดโลกณวันนั้นพระพุทธเจ้าบอกว่าเป็นเรื่องอจินไตยณวันนู้นนะ 2,500 ปีนะณวันนี้ลุงหงอกขันอาสา มาบอกโลกวันนี้เกิดเองตามที่ว่าเมื่อกี้มาทั้งหมด เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ โลกวันนี้เกิดเองคือเกิดธรรมชาติโดยธรรมชาติไง ธรรมชาติทั้งหมด โอเคไหม ลุงมาไขขบวนความเลย ไก่เกิดมาไก่ก็มีกรรมเนี่ย ไข่เกิดมาไข่เนี่ยมันยังเป็นไข่อยู่นะ กรรมยังน้อยหรือแทบจะไม่มีกรรม ใช่ไหมถ้ามันไม่ฟักมาเป็นไข่มาเป็นไก่ มันก็หมดกรรมตรงนั้น ก็เหมือนกับไข่อยู่ในท้องแม่นะครับนะมันเป็นไข่อยู่ใช่ไหมยังไม่ได้เป็นตัว ก็ถือว่ากรรมนั้นยังไม่เกิด โอเคไหมครับยังไม่ร้องแอก็แปลว่ายังไม่เกิด นะมอดม้วยติดอยู่ในท้องก็จบตรงนั้น โอเคไหมเกิดมาแอปมีกรรมทันที เนี่ยมากลุ่มพุทธศาสตร์ ก็มาเรื่องของการ